สวัสดีครับ ผมจะคุยวันนี้เรื่อง คำว่า ศักดิ์ศรีนะฮะ หรือว่าเกียรติความเป็นทหาร อดีตผมก็คือทหาร ทหารเรือด้วย เป็นทหารเกณฑ์ แล้วก็สมัครต่ออีกนิดหน่อย แต่อย่างน้อยก็ได้รับใช้ชาติ ได้รู้ความ เป็นทหาร ความเป็นศักดิ์ศรี คือความเป็นศักดิ์ศรีนะ ของฝั่งเขมรนะ มันไม่มีเลย ไม่มีเลย แต่งชุดทหารมา ไอ้โฆษก ไอ้ มาลีโสเพณีหรือโสเพตาอะไรมันอะ ไม่มีเกียรติคำว่าความเป็นทหารเลย ตอแหลโกหก ทุกอย่างทหารเขาต้องมีเกียรติในตัวเอง เขามีความเป็นศักดิ์ศรีในตัวเอง แต่เขมรไม่มีเลย อะไรก็ไม่ยอมรับ วางระเบิดก็ไม่รับ เห็นเห็นอยู่ว่าประเทศไทยไม่มีแต่ของมันมี มันก็ไม่ยอมรับ นี่เลยความเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร เชื่อไม่ได้ครับ แต่งชุดทหารมาเสีย เสียครับ มีประเทศนี้แหละประเทศเดียว ที่เสีย ความเป็นทหารที่สุดละ แล้วนะ อะไรๆก็ยกย่องวีรบุรุษ วีรบุรุษ โอ้ย ไปพิชิตแนว ไปอะไรประท้วง รั้ว เป็นวีรบุรุษ เป็นวีรสตรี ไอ้คำเนี้ย วีรบุรุษ วีรสตรีอะ ไม่รู้ รู้เลยว่ามันคืออะไร มันต้องทำในสิ่งที่ดี ที่คนเขายกย่อง เขาไม่ด่า เขาไม่ว่า และเป็นที่ภาคภูมิใจ ยิ่งถ้าเป็นภาคภูมิใจของประเทศยิ่งมีเกียรติมากเลย นี่แหละเขาเรียกว่าวีรบุรุษ วีรบุรุษสงครามแบบเนี้ย อ่ะ สู้รบจนตัวตาย สู้ในกฎสู้ในเกณฑ์ แต่ไม่ใช่ว่ามารอบกัดมาวางระเบิด ทำให้ทหารไทยขาขาดเป็นรายที่หก ไอเนี้ยไม่ใช่วีรบุรุษ มันทำเพื่ออะไรรู้ไหมครับ คอนเทนต์ ลงคลิป แล้วรายงานไปได้เงิน โอ้โห โคตรเยอะเลย ห้าสิบบาท ร้อยบาท เต็มที่ผมเห็นนะ สองร้อยบาทมั้ง ไม่เกินสี่ร้อย มันก็ดีใจแล้ว ได้ยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษนี่แหละครับ ศักดิ์ศรีไม่มีเลยประเทศกัมพูชา เกียรติทหาร เกียรติยศของคำว่าทหาร ไม่ใช่ เกียรติยศเหมือนประเทศไทย ทหารไทย ผมว่าดีที่สุด หนึ่งในโลกด้วยผมว่า ทหารไทยความอดทนความอดกลั้น ทนต่อความ ยุแยง ทนต่อความกลั่นแกล้ง ทนต่อความยั่ว ของเขมรได้ สุดครับสุดจริง โอเคนะครับผมยกย่องนี่คือวีรบุรุษของประเทศไทยคือทหารไทยใจกล้าทุกนาย ขอบคุณครับ